ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจรุ่นใหญ่ตัวใหญ่สวยคลาสสิกนะครับเสียงดีระดับ high-end นะครับมาจากญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่ง PIONEER F ศูนย์ ศูนย์ สาม Made in Japan นะครับตัวนี้เป็นจูนเนอร์ประสิทธิภาพสูงของ Pioneer อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเอามานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วภายในทุกอย่างยังเดิมๆทั้งหมดนะครับผมแค่ทำการจูนคลื่น เอฟ เอ็ม นะครับรับ เอฟ เอ็ม บ้านเราตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับรับดีรับชัดรับไวตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดตัวนี้มี volume เร่งลดเสียงให้ด้วยนะครับสามารถเล่นลดเสียงเบาแรงได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นจูนเนอร์ตัวใหญ่นะครับหน้าปัดหนาปึกนะครับรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนนะครับเอ่อสี่สิบสอง ปีแล้ว สี่หมื่นสองพัน เยนนะครับตัวนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับการรับของเขาตัวนี้เป็นจูนเนอร์ เอฟ เอ็ม โดยเฉพาะ เอฟ เอ็ม อย่างเดียวไม่มี เอ เอ็ม นะครับเขาทำมารับ เอฟ เอ็ม โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ signal ทำงานดี วี ยู ทำงานดีนะครับแล้วก็ไฟสเตอริโอขึ้นปกติไฟล็อกขึ้นปกติทุกอย่างนะครับตัวใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าแอมหลายๆตัวเลยนะครับตัวนี้แล้วก็สภาพต่างๆนะครับสวยงามนะครับใครอยากได้จูนเนอร์คุณภาพสูงๆนะครับรับดีๆก็จัดได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องภายในนะครับเปิดฝาก่อนนะครับฝาหนักมากครับฝาใหญ่นะครับฝานี่ก็สวยนะครับไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยสะอาดตานะครับใหญ่มากนะครับฝาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเครื่องภายในนะรุ่นนี้นี่หวีรับนี่ใหญ่มโหฬารเลยนะครับใหญ่พิเศษเลยนะครับตัวนี้นะครับผมจะให้ดูเลยนะครับนี่ครับอุปกรณ์ต่างๆภายในทุกอย่างยังคงเดิมทั้งหมดนะครับสายพานตึงเปี้ยเดิมๆนะครับสี่สิบกว่าปีแล้วหลอดไฟติดหมดนะครับหลอดไฟติดหมดทั้งสามหลอดเดิมๆนะครับหลอดไฟนี่ก็สี่สิบกว่าปีนะครับนี่ครับภายในนะครับใช้ไฟบ้านเรานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเอาไปใช้งานได้เลยด้านหลังนะครับต่อเสาอากาศครับจุดต่อเสาอากาศเอาพุตมีทั้งแบบผ่าน variable กับ fix นะครับกับไม่ผ่าน variable นะครับหมายถึงว่าผ่าน volume หน้าเครื่องนั่นเองนะครับตัวนี้ผ่าน volume หน้าเครื่องเร่งลดเสียงได้ตัวนี้ fix เลยครับออกสัญญาณออกเต็มนะครับนะครับอุปกรณ์ต่างๆยังสภาพเดิมๆทั้งหมดแต่ชอบหวีรับมากเลยนะครับหวีรับนี่ใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็แท้งคอยหลายชั้นมากนะครับตัวนี้นะครับทำให้รับดีมากเห็นไหมฮะ เอฟ เอ็ม อย่างเดียวโดยเฉพาะเลยครับไม่มี เอ เอ็ม นะครับตัวนี้สวยนะครับแท่นเครื่องใหญ่นะครับหนักเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ฟังเอาละครับเดี๋ยวทีนี้ผมเปิดเครื่องอยู่นะครับทำการ muting เสียงไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ
นี้มักจะใช้มาสำหรับเป็นดินถมที่
เร่งลดเสียงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ร้อยร้อยเจ็ดอุบลนะครับ
ถมที่ปลูกบ้านอะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะอาจารย์
ร้อยเจ็ดนะครับ
นะฮะอันนี้ดูด้วยสายตา
signal แรงนะครับสัญญาณนะครับ
อืม
ด้วยใจ ฟ้านนี้พ่อกับพี่คงกลับจากนาแม่คงเตรียมข้าวปลา ต้มแกงคอยท่าเอาไว้ ส่วนคนที่หักอยากรู้นักว่ามีเรื่องใด
แล้วน้ำตาลมาขึ้นกี่
แปด สาม ห้า ห้า สี่ หก สี่ ห้า ถ้าบอกว่าเบอร์โทรศัพท์
รับชัด
ถ้าหากว่า
เป๊ะเลยครับ
รอฟังกันนะครับเพิ่งจบกันไปกับ Ovation ด้วย
เสียงเงียบกิ๊บนะฮะเวลารับนี่
คือเราได้อยู่ด้วยกัน
สัญญาณอ่อนๆสเตอร์ก็ยังขึ้นนะครับแล้วก็ชัดด้วยนะครับ
เพราะสองเรา ต่างมีครอบครัว
คนเดือดร้อนให้เกษตรกรเลื่อมตาปากได้ให้เกษตร
บัดหอดเทือนปุ้ย ลำบาก
ชัดจริงๆครับสุดยอดเลย นี่แบบสัญญาณอ่อนๆก็ยังรับได้นะครับ
โอ้เพราะจริงๆเนี่ยเนาะเพลงเก่าๆ
นะพี่ประเสริฐ
ครับครับผมมอบให้กุหลาบงามกุหลาบขาว
เช็คแล้วเช็คแล้วครบอยู่บ่ฮะ
นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณสองชั่วโมง มาเฉพาะวัน
โอ้เป็นน้ำมือถือนี่ละไอ้
ลองจัดออโต้ดูนะครับ อันนี้ช่องรัฐสภานะครับ
ประมาณวันที่สิบห้า
บ่เบิ่งบ่เข้าเขาตัดเอง
แล้วก็น้องยุพิน
บ้านครับเพลง ถ้าฝนแล้วก็ไม่ต้อง เสาร์อากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยช่วงเนี่ยอากาศแห้งดีแห้งครับ ฝนฝ่าท่ามทาง
ประมาณ
ครับ
โล่งใจสาบานได้บ่ต่อแม่คงสิโล่งใจ
กำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารให้ครบ
เสมอแล้วออกลูกดีเลยผมบอก
ลองตัด muting อีกรอบนะครับ
คุณกบมันละนะ
ชนิดมันร่วมใหม่ในขวดเดียวกัน น้ำมังคุด
การสร้างภาพหลอก
ละจ้องเงากะจังเอียงแก้มขาวขาวคอยเบ้าเล่าผู้เดียวเด
สุดยอดเลยครับนะฮะใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
อีหลีเดผมเจ้าเว กามเออ
ตัวนี้นะครับ สุดยอดเลยครับเสียงก็ชัด
ช่องเจ็ด และ Good Time Radio ร่วมปลุกพลังคนไทยไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขาย
แจ๋วเลยนะครับ กิ๊บเลยไม่มีเสียงกวนใดๆทั้งสิ้น สุดยอดมากครับ
องบ่มี จะทิ้งเจ้าที่ใจก็ทำไม่ได้
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์คุณภาพสูงระดับ high-end นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใครชอบจูนเนอร์อย่าพลาดนะครับ ตัวนี้สวยมากๆงานดีนะปัดหนาปึ๊กเลยนะฮะ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ